วอกแวกครับ <laughs> ขับรถด้วยครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง ป๊าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่อง สำรองนะครับช่องป้าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปเดินทางไปทำงานอีกแล้วครับ ก็เวลาจะทำคลิปนะครับไม่มีหรอกครับต้องใช้เวลาที่เราเดินทาง ไปกลับนะครับคุยกับ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าไปถึงที่ทำงานแล้วก็ต้องรับผิดชอบงานนะครับแล้วก็ เวลาว่างมีน้อยนะครับ ครับฝากกดติดตามครับช่อง ป๊าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ ช่องสำรอง ช่องป้าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปเดินทาง อ่าวันนี้ ออกมาจากที่พักแล้วก็เดินทางไปทำงานนะครับ ก็ ออกมาจาก ที่พักก็ ต้อง นะฟังไลฟ์สดดูไม่ได้นะครับเพราะขับรถต้องฟังไลฟ์สดของ ท่านทนาย ท่านทนายอุทัยนะครับ แล้วก็ ลูกอีสาน พาไปชมนะครับ ครับพอดีรถเลี้ยว ครับขับรถมือเดียวนะครับไม่ไม่ได้ ไม่เปลี่ยนเกียร์ <coughs> วันนี้เมื่อวาน เมื่อวาน เมฆครึ้มนะครับวันนี้แดดจ้าครับ ก็อากาศแปรปรวนนะครับตอนนี้ นะครับ ตอน หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วจะหนาวนะครับ แล้วก็ ตอนกลางวัน มันก็จะร้อนมากนะครับก็เริ่มเข้าสู่ นะครับฤดูร้อนแล้วนะครับ ใบไม้เริ่มผลิแล้วนะครับเริ่ม เริ่มผลิแล้วนะครับภาคใต้ อยู่ภาคใต้ครับ เราเช้าก็ มีเสลด นะติดลำคอ <laughs> ครับ แล้วก็เจ็บคอนะครับเพราะว่า อากาศมันแปรปรวนนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ นะครับ เอฟ ซี อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับกำลังจะเปลี่ยนฤดู นะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของคน นะครับไม่เหมือนกัน บางคนก็ สุขภาพแข็งแรงก็ ต่อต้านโรคภัยได้นะครับ บางคนร่างกายอ่อนแอนะครับก็ โรคภัยเข้ามาแทรกซ้อนในร่างกายเราได้ง่ายนะครับก็ ดูแลสุขภาพกันนะครับเป็นห่วง นะครับรวมทั้งตัวผมนี่ครับก็ต้องดูแลตัวเอง ทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะกินจะนอนเพราะว่าอยู่คนเดียวนะครับ มาทำงานแล้วเราไม่ได้ อยู่กับ ครอบครัวนะครับก็ไม่มีใคร จะดูแลหรอกครับเพราะว่าต้องหากินหาอยู่หานอน นะครับด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ จัดสรรเวลานะครับ ก็บริหารเวลาให้กับตัวเองถึงทางเลี้ยวขวาเหมือนเดิม เป็นสัญญาณไฟแดงนะครับ ก็เจริญขึ้นมากครับตอนนี้ภาค ภาคใต้หรือเอ่อ ส่วนที่ผมอยู่นะครับเพราะว่า เมื่อปีก่อนถนนหนทางก็ยังแคบอยู่นะครับแล้วก็เพิ่งจะเริ่มก่อสร้างเริ่มจะเสร็จละ นะครับก็เจริญ ขึ้นนะครับเป็น สองเลนสี่เลนนะครับแล้วก็มีบางช่วงก็เป็นแปดเลนอีก นะครับ ดูบรรยากาศ นะครับที่ทำงาน <laughs> ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อันนี้ก็สายเหมือนเดิม แปดโมงสี่สิบครับยังไม่ถึงเลย ก็ ใช้เวลาพักผ่อนให้เยอะๆนะครับก็ หลังจากเมื่อวาน ได้ มาทำงาน นะครับเมื่อวานทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับแล้วก็รับงาน ที่ท่าเรือไว้นะครับว่าจะไป ก็พอดีเขา หัวหน้าโทรมายกเลิกนะครับก็โชคดี ก็ไม่ได้ไปก็ได้พักผ่อนนะฮะก็เลยได้พักผ่อนไป สิบกว่าชั่วโมงนะครับตื่นมาก็ จะสดใสนะครับตอนเช้าๆนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าตอน ผมกลับนะครับก็จะเหมือนคลิปที่ผ่านมาก็จะดูทรุดโทรมมากเลยเพราะว่าต้อง ก็เตรียมตัวนะครับคืนวันนี้ แล้วก็คืนนี้ก็ต้องทำงานติดต่อกันเลยนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ ออกเวรนะครับไปทำงานที่สถานีรถไฟ นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้คุยเรื่องราวต่างๆนะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับตัวลุงพล นะครับเกี่ยวกับ เอฟ ซี YouTube ช่องต่างๆนะเรื่องราวเยอะแยะนะครับบางก็นอนฟัง นะครับบางวันไม่มีเวลาดูนะครับก็ก็เปิดแล้วก็ ฟังนะครับก็ได้รู้ข่าวสาร จะได้มาพูดได้นะครับจะได้ทำคอนเทนต์ได้ นะครับ ครับก็จะประมาณนี้เช้าๆเหมือนเดิมนะครับก็ฝาก เอฟ ซี กดติดตามนะครับช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้าพยอมมาแล้วนะครับสองช่อง นะครับใน YouTube นะครับ ก็ เพิ่งจะ ผ่านเกณฑ์ YouTube นะครับก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะครับเพิ่งจะไลฟ์สดได้ นะครับทั้งสองช่องนะครับก็ ครับ ถึงทางทางแยกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเช้าเช้า วันนี้วันอะไรเอ่ย อ๋อวันนี้วันอาทิตย์นะครับมีตลาดนัดขวางทางอีกด้านหนึ่ง นะครับ แจ้งเตือนขึ้นลืมนะครับ แล้วก็ลืม ตั้งค่ายกเลิก ข้อความแจ้งเตือนนะครับเพราะว่ามันขวางหน้าจอนะครับแล้วก็มีเสียงรบกวนนะครับ เอ่อเวลาผมไลฟ์สดนะครับเอ่อ ถ้า เอฟ ซี คอมเมนต์ให้ให้ดูนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมอาจจะตั้งค่าไลฟ์สด ผิดอะไรสักอย่างเพราะว่าภาพ นะครับ กระตุกกระตัก <laughs> คือแล้วก็ภาพไม่ชัด เสียงก็ไม่ไม่ชัดนะครับ ก็น่าจะเป็น ตั้งค่าการใช้ อ่าเน็ตนะครับ หรือไม่ก็ Wi-Fi อะไรสักอย่างประมาณนี้ก็คือ ที่ทำงานมี Wi-Fi แล้วครับ แต่ผม อาจจะตั้งค่าใช้เน็ตนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าใช้เน็ตแล้วไม่ดี ผมก็เลย อ่าไม่ค่อยจะไลฟ์สดนะครับ เพราะว่ามันไม่น่าดูนะครับ มันไม่น่าดูภาพมันไม่ไม่ดี ก็เดี๋ยวผมต้องตั้งค่าใช้ Wi-Fi ไลฟ์ น่าจะประมาณนั้นแล้วครับ ก็ ต้องศึกษาเอาเองนะครับ เราก็ต้อง นะคอยสังเกต ก็อย่างการทำ YouTube ของผมก็ยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ ไม่ได้เป็นมาก่อนนะครับ กฎระเบียบการทำ YouTube ก็เยอะแล้วก็กว่าจะผ่านเกณฑ์นะครับ ถึงที่ทำงานแล้วครับ ที่ทำงานแล้วครับ เวลา ทางก่อสร้างนะครับ พอเวลาจะเลี้ยวขึ้นมันลำบาก วันนี้รถไม่มีขวางนะครับ ก็สบาย เลี้ยวง่ายหน่อย